ลูกนี้ทางด้าน X Stadium จุ๊บปังโอ้โห กดเต็มเม็ดและสลับดอกอยู่ตรงนั้นเก็บสองแต้มในสนามให้กับทีมไปฮะ โอ้โหตีใบนี้เจ้าตัวยังส่ายหัวผมละงงเลยนะ <laughs> นั่นทีมป๋าหมานเข้าวงมา ลูกนี้ จบขึ้นมา ตึบโอ้โหพี่นัทร้องอุ้ยอุ้ยหมายความว่าไงอะ มีอุทานออกมานิดนึงนะครับอุ้ย โอ้โหแล้วขึ้นดีด้วยนะครับอุทานออกมาเมื่อกี้ จบปังโอ้โหโดนตีติดครับผมใบนี้ทางด้าน X Stadium แต่ติดไกลครับผมใบนี้ โอ้โหขึ้นเปลี่ยนเนี่ยไม่ไม่ยากครับนะ เอาครับเรามาดูว่าผมทางด้านทีมของป๋าหมาน ลูกนี้นี่จะขึ้นคุมโซนอยู่ตรงไหนครับ เข้ามา ลูกนี้ จบขึ้นมา ตึบ เอาครับลูกนี้ก็ถือว่าคุมโซนได้ดีนะ โอ้โหแต่จะไล่ครับผมนะ X Stadium ตีโดนทุกใบก็เกมครับเอาง่ายๆตีโดนทุกใบเกมครับ เอามา โอ้โหจะตีไล่ครับทางด้าน พี เอส ดี สารคาม ลูกนี้จุ๊บปังโอ้โหแล้วใบที่สองไปติดอยู่ที่เดียวกันเลยฮะ แล้วเปลี่ยนหรือเปล่าครับผมดูเหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนนะฮะ โอ้โหตีโดนครับผมแต่มันไม่เปลี่ยนครับผมทางด้าน X Stadium เอาครับลูกนี้พี่แบงค์ชุมแพ จะขึ้นคุมโซนใบนี้ให้กับทีมอยู่ตรงไหนครับเข้าวงมา ลูกนี้ จบขึ้นมา ตึบ เอาครับมาคุมโซนข้างหน้าบ้างแล้ว ตอนนี้นี่เปลี่ยนจากทีม X Stadium บุกเนี่ย ปล่อยให้ทีมป๋าหมานบุกมั่งครับโอ้โหป๋าหมานครับส่งมือตีครับนั้นเนียนให้ผมไปตี ลูกนี้ จบปังโอ้โหนั้นเนียนก็เช็ดกระบาลไปทีนึงแล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะ เป็นลูกขยายโซนเฉยๆครับผมใบนี้ อืม กาสดีพี่เกือบแปดร้อยกว่าคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับผมนะใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับ เอาครับ ลูกนี้พี่นัทจะขึ้นคุมโซนตรงไหน จบขึ้นมา ตึบ โอ้โหแล้วลูกนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีฮะเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ เอาครับเรามาดูครับลูกนี้ทางด้าน X Stadium จบปังโอ้โห กดเต็มเม็ดและสลับดอกอยู่ตรงนั้นเก็บสองแต้มในสนามให้กับทีมไปฮะ โอ้โหตีใบนี้เจ้าตัวยังส่ายหัวผมละงงเลยนะ ติดขนาดนี้ครับผมนะ ยังไม่พอใจกับลูกตีเลยเหรอครับเนี่ย ตีดีจริงๆครับผมนะ โอ้โหได้สองแต้มในสนามครับผม เอาครับตอนนี้เนี่ย สองทีมเหลืออีกคนละสองใบนะซึ่ง ถ้าทางด้าน X Stadium เนี่ยตีติดใบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วอีกใบหนึ่งเนี่ยไม่ต้องติดก็ได้นะครับเกมเลย นะครับได้แชมป์ไป เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับทางด้านทีมป๋าหมาน จบเข้ามาตึบแล้วลูกนี้ตามโอ้โหงานงอกแล้วฮะ โอ้โหมาตามใบสุดท้ายใบนี้ฮะ ตอนนี้เสียสองอยู่ครับผม โอ้โหแล้วทางด้าน X Stadium เนี่ยมีอะไรฮะ ต้องดูครับลูกนี้เนี่ยนั้นเนียนเนี่ยจะขึ้นมาเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ เอาครับเข้ามาลูกนี้ จบมาตึบ โอ้โหแล้วลูกนี้นี่ขึ้นเปลี่ยนแบบเบียดเลยนะฮะ ถือว่าเปลี่ยนได้แบบว่า เปลี่ยนได้แสบอะครับผมนะ คือถ้าลูกนี้เนี่ย พี่แบงค์ชุมแพตีดีนะ ก็ก็ให้พี่แบงค์ไปแบบตียากนะลูกนี้ จะต้องตีคัดลูกของทางด้านป๋าหมานเพียวๆเลยนะครับ ซึ่งลูกนี้เนี่ยมันอยู่ต่อกันเนี่ยตียากอยู่พอสมควร นะเอาครับเข้าวงมาลูกนี้ ลูกนี้พี่แบงค์ชุมแพ เข้าวงมา จุดปังโอ้โหคัดเพียวครับผมใบนี้ สองแต้มในสนามครับตอนนี้แล้วเหลืออีกหนึ่งใบในมือ ถ้าขึ้นใบสุดท้ายไม่มีการติดมือหรือว่าไม่หลุดมือครับเกมแน่นอน เอาครับลูกนี้เข้าวงมาครับ จะทำได้หรือเปล่าครับ โอ้โหไม่พลาดครับผมทางด้าน X Stadium ครับพลิกชนะ ไม่ได้พลิกครับชนะทางด้านทีมป๋าหมานไปด้วยสกอร์สิบสามต่อแปด โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ